ครับก็สวัสดีครับน้องๆวันนี้ที่พี่มาก็คือพี่อยากจะมาชี้แจงแล้วก็ทำความเข้าใจกับน้องๆก่อนที่น้องๆจะไปฝึกงานหรือน้องๆบางคนอาจจะเริ่มฝึกงานไปแล้วก็ได้นะครับนี่ในส่วนของวัตถุประสงค์เนี่ยนะครับเนื่องจากว่าจริงๆแล้วการฝึกงานเนี่ยน้องๆอาจจะฝึกงานเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆเองนะครับบางคนอาจจะได้มีโอกาสฝึกยาวก็แล้วแต่แต่ในช่วงเวลาสั้นๆนั้นเนี่ยนะครับสิ่งที่พี่อยากจะให้น้องโฟกัส นะครับว่าเวลาน้องไปฝึกงานเนี่ยก็คือว่าพี่อยากจะให้น้องเนี่ยได้รับประสบการณ์จริงนะครับนอกจากในห้องปฏิบัติการที่น้องๆอาจจะทำที่โรงเรียนนะครับว่าเวลาไปทำงานจริงๆแล้วสมมติเวลาไปทำงานกับรุ่นพี่หรืออาจจะเป็นอาจารย์ที่อยู่ในมหาวิทยาลัยที่เป็นพี่เลี้ยงเนี่ยนะครับว่าเวลาเข้าไปทำงานแล้วเนี่ยน้องๆจะสัมผัสกับชีวิตการทำงานจริงๆว่าเขาทำอะไรกันเขาคิดอะไรกันแล้วเขามีวิธีคิดยังไงกันเวลาเกิดปัญหาขึ้นเขาจะมองปัญหานั้นยังไงนะครับจะมองประเด็นว่ามันมีทางออกหรือทางแก้ของปัญหานั้นอย่างไรซึ่งประเด็นที่มองไปเนี่ยอาจจะถูกหรืออาจจะไม่ถูกก็ได้แต่เราก็ต้องมีหน้าที่ทดสอบนะครับอันนั้นคือสิ่งที่เป็นวัตถุประสงค์ที่อยากจะให้น้องๆได้รู้แล้วก็ได้เห็นนะครับนอกจากนั้นอีกอย่างหนึ่งก็คืออยากจะให้น้องๆเนี่ย เป็นการเช็คตัวเองด้วยว่าสิ่งที่น้องๆคิดว่าน้องๆอยากจะลองทำน้องๆชอบอันเนี้ยน้องๆชอบจริงหรือเปล่าเวลาไปอยู่กับมันจริงๆแล้วเนี่ยน้องๆชอบมันจริงหรือเปล่านะครับถ้าสมมติว่าน้องๆชอบมันจริงน้องๆก็อาจจะได้ทำมันต่อไปหรือทำมันให้ต่อเนื่องไปแต่ถ้าเกิดว่าไม่ชอบมันน้องๆก็อาจจะได้ เราน่าจะคิดใหม่เนอะเราอาจจะเปลี่ยนสาขาหรือเปลี่ยนเรื่องที่อยู่ในสาขาเดียวกันก็ได้ว่ามันเป็นสิ่งที่น้องๆชอบจริงๆนะครับ นี่พอน้องๆได้ฝึกงานไปแล้วเนี่ย ในช่วงที่จะมานำเสนอเนี่ยนะครับ สิ่งที่น้องๆควรจะสังเกตสิ่งที่น้องๆควรจะ โฟกัสหรือว่าคิดมองในระหว่างที่ฝึกงานเนี่ยนะครับก็คือเทคนิคต่างๆแล้วก็ความรู้พื้นฐานต่างๆที่ใช้ในการอธิบายสิ่งที่น้องๆทำมานะครับ ในการฝึกงานเนี่ยมันไม่สามารถที่จะอยู่ดีๆเข้าไปแล้วก็ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับเพราะฉะนั้นพี่ๆเนี่ยปกติเวลาน้องเข้าไปฝึกงานถ้าเกิดสมมติว่าเป็นสาขาอย่างเช่นชีววิทยาหรือเคมีเนี่ยน้องๆก็มักที่จะได้การทดลองอะไรบางอย่างมานะครับ ทีนี้การทดลองที่น้องๆจะทำเนี่ยอันนั้นเนี่ยเป็นแค่เครื่องมือที่ให้น้องๆใช้เพื่อที่จะเรียนรู้เทคนิคทักษะกระบวนการวิธีคิดต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่พี่ๆอยากเห็นตอนที่น้องๆจะมานำเสนอการฝึกงานเนี่ยพี่ๆไม่ได้อยากให้น้องๆเอาผลที่มันสำเร็จหรือเอาผลที่มัน ดูหรูดูอลังการมาพูดให้เพื่อนๆฟังเพราะว่าส่วนนั้นเนี่ยมันเป็นส่วนที่หลังจากนี้ไปนะครับแต่ส่วนที่อยากให้น้องๆได้สนใจและตั้งใจก็คือว่าก่อนที่จะได้ผลนั้นมาเนี่ยนะครับน้องๆคิดยังไง นะครับอย่างเช่นถ้าจะให้พี่ยกตัวอย่างอย่างประสบการณ์ตรงของพี่เองเนี่ยก็คือว่า พี่ทำการทดลองเกี่ยวกับการตกผลึกเนี่ยครับ ก่อนที่จะทำการทดลองเกี่ยวกับการตกผลึกเนี่ย เราก็ต้องมีการเตรียมนะครับในขั้นตอนการเตรียมนั้นเนี่ยอะไรเป็นส่วนที่สำคัญอะไรจะเป็นปัจจัยที่ส่งผลต่อการตกผลึกของเรานะครับอย่างเช่นของพี่เนี่ยสิ่งสำคัญก็คือ พื้นผิวของวัสดุที่จะใช้ในการทำการตกผลึก น้องๆอาจจะมองว่าอย่างเช่นที่พี่ใช้กระจกสไลด์ในการตกผลึกเนี่ยก่อนที่พี่เอากระจกมาใช้พี่ก็ต้องทำการล้างกระจกให้สะอาดใช่ไหมครับน้องอาจจะมองว่าล้างกระจกไม่เห็นมีอะไรเลยก็เล่าให้เพื่อนฟังก็ล้างกระจกมันก็เสร็จแล้วแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยในขั้นตอนการล้างกระจกเนี่ยมันไม่ได้เอาน้ำยาล้างจานลงแล้วก็เสร็จใช่ไหมครับแต่มันจะต้องมีการใช้สารละลายอันนั้นสารละลายอันนี้ล้างเพื่อให้กระจกเนี่ยมันมีความสะอาดแล้วกระจกทุกชิ้นก็จะต้องเหมือนกันเนี่ยอย่างขั้นตอนอย่างนี้ครับอยากให้น้องๆสังเกตว่าเอ๊ะเขาล้างยังไงทำไมเขาต้องใช้สารละลายนี้เขาใช้น้ำยาล้างจานเฉยๆไม่ได้เหรอ นะครับแล้วถ้าเกิดใช้น้ำยาล้างจานเฉยๆกับใช้สารละลายเนี่ยมันจะแตกต่างกันอย่างไรนะครับแล้วถ้าเกิดว่าน้องๆไม่รู้มันแตกต่างกันยังไงเราจะมีวิธีทดสอบไหมว่ามันแตกต่างกันหรือเปล่า แล้วพอเราทดสอบเสร็จเราก็ต้องคิดต่อไปอีกว่าเราทดสอบแล้วมันต่างกันจริงไหมมันต่างกันอย่างมีนัยสำคัญหรือเปล่านะครับตรงส่วนนี้เป็นส่วนที่จะทำให้น้องๆเป็นคนช่างสังเกตมากขึ้นเข้าใจกระบวนการมากขึ้นมากกว่าที่จะรู้สึกว่าเขาบอกให้ใส่ลงไปก็ใส่ลงไปแล้วก็ไม่รู้อะไรนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญก็คืออยากให้น้องๆสนใจในทักษะสนใจในกระบวนการหมั่นถามคำถามตัวเองบ่อยๆในทุกขั้นตอนของการทำงานนะครับแล้วก็เอาประสบการณ์ตรงนั้นนะครับเล็กๆน้อยๆเหล่านั้นเนี่ยจดเก็บเอาไว้แล้วก็พอถึงเวลาที่จะมานำเสนอให้เพื่อนๆฟังเนี่ยก็มาเล่าสู่กันฟังเพื่อให้เพื่อนๆที่อาจจะไม่ได้ทำงานในสาขาเดียวกันหรือแม้กระทั่งทำงานในสาขาเดียวกันที่ไม่เหมือนกันเนี่ยได้เข้าใจแล้วก็ได้รู้นะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่พี่อยากจะให้น้องๆได้เตรียมตัวก่อนที่จะไปฝึกงานแล้วก็หลังจากการฝึกงานก่อนการนำเสนอนะครับเดี๋ยวก็จะมีพี่ๆอีก2คนมาพูดในส่วน ต่างๆอีกนิดนึงที่อาจจะเป็นสาขาที่แตกต่างกันเพื่อให้น้องๆมีภาพคร่าวๆว่าน้องๆจะควรจะเตรียมตัวอย่างไรนะครับ
ครับ สวัสดีนะครับน้องๆ ก็เดี๋ยวพี่จะมาเสริมที่พี่ยุ้ยได้อธิบายไปเกี่ยวกับเรื่องวัตถุประสงค์หรือเป้าหมายของการที่น้องๆม.5 เนี่ยจะไปฝึกงาน แล้วก็นำมาเสนอในการประชุมค่ายภาคฤดูร้อนนะครับ ตัวอย่างที่พี่อยากจะยกให้ฟังก็คือว่าสำหรับงานวิจัยทางด้านชีววิทยาทางเคมีเนี่ยนะครับ ก็คือเวลาเรามา present งานเนี่ยมันควรจะมีขั้นตอนก็คือต้องเริ่มจากปัญหา พอมีปัญหาปุ๊บเนี่ยน้องๆควรจะเข้าใจว่าเอ๊ะ แล้วที่มาของปัญหานี้มันคืออะไรนะครับ พอเข้าใจถึงที่มาปัญหาปุ๊บเนี่ยมันก็จะไปถึงสมมุติฐานหรือวิธีการที่จะค้นคว้าเพื่อที่จะหาคำตอบกับปัญหานั้นนะครับ นี้เทคนิคต่างๆที่ใช้ในการศึกษาเนี่ยเราก็จะต้องเข้าใจว่ามันมีหลักการแล้วก็ที่มาอย่างไรบ้างนะครับ โดยที่พอเราไปทำการวิจัยแล้วเนี่ย สิ่งที่พวกพี่ๆคาดหวังที่จะให้น้องๆมานำเสนอในการประชุมเนี่ยนะครับ ก็คืออยากจะให้น้องๆเนี่ยมาแชร์ประสบการณ์กับเพื่อนๆ ว่าที่เราได้ไปฝึกงานมาเนี่ยเราเจอปัญหาอันนี้ ซึ่งปัญหานี้เนี่ยมันมีที่มา เป็นอย่างไรนะครับ แล้วเราใช้เทคนิคอะไรบ้างในการศึกษา และเทคนิคต่างๆ เหล่านั้นเนี่ยมันมีหลักการเหตุผลและทฤษฎีที่รองรับอย่างไรนะครับ แล้วก็มาแชร์ให้กับเพื่อนๆถึงประสบการณ์ที่เราได้ไปฝึกทำการทดลองว่ามันมีปัญหาอะไรอะไรที่เป็นสิ่งที่น่าสังเกตน่าสนใจนะครับ โดยที่เวทีนี้ก็จะเป็นเวทีที่น้องๆเนี่ยได้มาแชร์ประสบการณ์ ที่น้องๆได้ไปฝึกงานมาให้กับเพื่อนๆฟังมากกว่า ที่เราจะไปเน้นถึงว่าเราจะต้องมีผลการทดลองที่ถูกต้องสวยหรูนะครับ เพราะฉะนั้นอยากให้น้องๆเนี่ย เข้าใจให้ตรงกัน ว่าสิ่งที่เราเน้นคืออยากให้น้องๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับกระบวนการศึกษาทางวิทยาศาสตร์นะครับ มากกว่าที่จะไปเน้นว่าผลการทดลองจะออกมาเป็นอย่างไรครับ
พี่ก็ขอเพิ่มเติมนะคะเกี่ยวกับวัตถุประสงค์ของการฝึกงานของน้องม.4 นะคะ การฝึกงานของน้องม.4 เนี่ยก็เป็นโอกาสอีกโอกาสหนึ่งที่ให้น้องๆเนี่ยได้เห็นชีวิตของการเป็นนักวิทยาศาสตร์ นักคณิตศาสตร์นะคะว่า เวลานักวิทยาศาสตร์ นักคณิตศาสตร์จริงๆแล้วในแต่ละวันเขาทำอะไรกันบ้างนะคะก็อยากจะให้น้องเห็นมุมมองตรงนี้ แล้วส่วนเนี้ยก็จะเป็นส่วนหนึ่งให้เป็นการตรวจสอบน้องคิดว่าถ้าน้องจะต้องใช้ชีวิตแบบนี้ หลังจากที่น้องเรียนจบเนี่ย น้องจะชอบทำกิจกรรมเหล่านี้ไหมนะคะบางครั้งเนี่ยน้องอาจจะคิดว่าน้องชอบ ชีววิทยาศาสตร์น้องชอบชีววิทยาเคมี แต่น้องอาจจะไม่ชอบทำแลบก็ได้ ดังนั้นนะคะการฝึกงานในการฝึกงานของน้องๆเนี่ยเราก็จะได้ลองทำในสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์ นักคณิตศาสตร์ทำลองทำด้วยตัวเอง เราชอบไหมนะคะ น้องก็จะเห็นว่าเราชอบเราก็จะทำเราจะเรียนต่อด้านนี้ต่อไป แต่ถ้าเราไม่ชอบ เราก็มีโอกาสที่จะไปเรียนรู้ว่าหรือค้นหาว่าสิ่งที่เราชอบจริงๆนั้นเป็นยังไงนะคะ ในส่วนของพี่พี่ก็จะมาเพิ่มเติมเกี่ยวกับการนำเสนอการฝึกงานนะคะค่ะทางด้านของคณิตศาสตร์ฟิสิกส์นะคะเราก็อาจจะแบ่งการนำเสนอออกเป็น2รูปแบบนะคะสำหรับคณิตศาสตร์หรือฟิสิกส์ที่มีการออกแบบการผลการทดลองออกแบบการทดลอง เราก็สามารถ นำเสนอในลักษณะคล้ายๆของวิชาชีววิทยาแล้วก็เคมีก็ได้ แต่อีกด้านหนึ่งของทางคณิตศาสตร์ก็คือทางด้านทฤษฎี หลายๆคนก็อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะคณิตศาสตร์ที่เป็นทฤษฎีเนี่ยเราทำสิ่งที่เราทำก็คือการพิสูจน์ ดังนั้นเราจะไม่มีการทดลองเหมือนกับ ด้านสาขาอื่นๆนะคะ แต่สิ่งที่น้องๆสามารถนำเสนอได้ก็คือ พี่ก็อยากจะให้น้องมาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับการตั้งปัญหาของน้องว่าทำไมน้องถึงสนใจที่จะแก้ปัญหานี้นะคะ หรือว่าน้องใช้วิธีไหนบ้างในการแก้ปัญหานะคะ แล้วก็นำเสนอว่าเราจะทำอย่างไร เรามีวิธีหาวิธีในการแก้ปัญหาต่างๆได้อย่างไร วิธีที่เราทดลองนี้สำเร็จไหม ไม่สำเร็จเพราะอะไรนะคะ น้องอาจจะเล่าเรื่องราวจะได้เป็นการแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆมองเห็นว่า ทางด้านคณิตศาสตร์หรือว่าฟิสิกส์ที่ทำทางด้านทฤษฎีนี้ค่ะเขามี การทำงานกันอย่างไรนะคะขอบคุณค่ะ